พี่ออยเลย
ข้ามมาหนึ่งวันแล้วความรู้สึกวันนี้มันยังไงบ้างคะตอนเนี้ย
ก็ตื่นมาก็ยังงงค่ะ status ที่โพสต์เมื่อเช้า ตอนนี้ค่ำแล้วก็ยังงงค่ะ จะกี่โมงก็ยังงงอยู่
เออ
เริ่มปรับตัวเริ่มอะไรยังไงได้บ้างแค่ไหนแล้วคะ
ตอนนี้ก็คือเอาจริงๆหลินว่าเป็นความโชคดีของปีนี้มากนะคะ ที่ทีมงานยังให้เวลาเราได้พักผ่อน หมายถึงว่าตัวหลินเองแล้วก็ตัวน้องๆเองคือยังยังไม่ได้เอาอะไรมาใส่ในในหัวมากนัก แล้วก็เรื่องตารางงานเรื่องการทำงานอะไรต่างๆค่ะ ก็ต้องรอคิวออกมาค่ะ ตอนนี้ก็ให้เวลาเด็กได้ทำจิตทำใจให้สงบนิ่งก่อนได้พักได้ผ่อนได้เก็บผ้าเก็บผ่อนเพราะว่าเยอะมากนึกว่ากองขยะ
อ่ะเข้าเรื่องเลยลินอ่ะ
แต่ว่าก็ อ่าอ่าอ่าเริ่มได้เลย
หลายคนอ่ะ
มีเรื่องไหนบ้าง
สาบฉ่ำเลยตอนนี้
ยังไม่ได้อ่านเลยเซ็งมากตอนนี้ ก็เลยตามไม่ทันว่าเขาสาบเรื่องอะไรบ้าง เพราะว่าเมื่อคืนกว่าจะอาบน้ำเสร็จอะไรเสร็จก็คือตีห้าแล้วกว่าจะได้นอนมันก็เลยอ่ะขอหยุดเสือกตัวเองวันนึงแล้วกัน นอนดีกว่า ขอเลือกนอนค่ะ
อืม
เห็นเมื่อวานโพสต์ถึงพี่กระเทยตอนตีห้ายังไงคะ
อืม ก็โพสต์บอกว่าเดี๋ยวค่อยมาเริ่ม on tour ใหม่วันนี้ แต่สรุปวันนี้ก็ยังไม่ได้เล่นโทรศัพท์อยู่ดี เพราะว่าเก็บของที่ห้องเพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีการ check out ออกจากโรงแรมค่ะ ก็ไปไปนอนที่สุขุมวิทเหมือนเดิม
ที่ยังไม่อยากอ่านเพราะว่าเรายังไม่อยากเอา feedback มารบกวนจิตใจเราหรือว่ายังไงคะหรือยังไม่มีเวลา
อ๋อหนูง่วงเฉยๆค่ะ <laughs> เมื่อไหร่ที่หนูตื่นแล้วเดี๋ยวหนูอ่านแน่นอนค่ะ แล้วก็หนูก็ไม่ได้รู้สึกว่า หนูเอาจริงๆแทบจะเดาได้เลยว่าแนวดราม่ามันจะออกมาแนวไหน เพราะว่าเล่นกันอยู่เรื่องเดียว
เออ
ไม่มีเรื่องอื่นให้เล่น ก็เล่นอยู่เรื่องเดียว ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ไม่ได้จะทำให้ปวดจิตปวดใจอยู่แล้ว เพราะว่าที่ผ่านมาหนึ่งเดือนเนาะกับการเก็บตัวดราม่าก็เยอะรายวัน ก็ไม่มีวันไหนเลยที่เครียด ไม่เคยพูดบอกพี่ๆเลยว่าเครียดกดดันมากรับไม่ไหวแล้ว ไม่มี ไม่มีเลยสักวันมีแต่คำว่า enjoy ค่ะ
เคยมีแอบร้องไห้ไหมคะตอนอยู่ในกอง
ร้องไห้ไม่มีแอบเลยค่ะ
เพราะว่าน้อง
เราร้องเลยไม่แอบ
แล้วก็ไม่ร้องด้วย
เออ
เอา
ไม่ร้องไม่ร้อง มีร้องแค่วันที่เข้าห้องดำวันนั้น แล้วก็พูดว่าเดี๋ยวจะร้องอีกทีวันมง ก็เป็นเรื่องจริง มงจริงด้วยตก
โอ้ย จริงๆมงมงของเราครั้งแรกที่แบบบอกกับพี่เขาแบบว่าเราจะมงจะมงจะมงอะมันมันมันสำเร็จแล้วมันแบบมันมันยังไงเออ
ก็เมื่อวานก็ไม่ได้ร้องไห้ที่มงแต่ร้องไห้ที่คนที่เขาสนับสนุนหนูอะอย่างแม่เป็นต้น อยู่ข้างหนูมาตลอด หนูแค่รู้สึกว่าขอบคุณทุกคนที่อยู่กับหนูตั้งแต่วันแรกแบบเฮียหมูหรือว่าพี่ๆคนอื่น พี่เคพี่บุ๊คคือใครหลายๆคนที่อยู่ข้างหนูมาตั้งแต่แรกอะคือหนูแค่รู้สึกว่าหนูซาบซึ้งกับสิ่งสิ่งนี้มากกว่า หนูไม่ได้ดีใจจนล้นออกปาก เพราะว่าหนูรู้สึกว่าแล้วนี่ไม่ใช่สิ่งที่หนูควรได้รับหรอ มันมันถูกต้องแล้ว หนูไม่ได้จะร้องไห้กับสิ่งนี้ แต่หนูซึ้งกับน้ำใจของ แม่ๆทุกคนมากกว่าค่ะ
หลายคนเสียดายอยากเห็นซีนเราแบบว่าแบบเหมือนปาด้าที่แบบลงไปแบบ
เอาหัวลงไปโขกกับพื้นอะ
อ่า
ทุบเวทีอย่างเงี้ย
เพราะถ้าเราได้ลองหนึ่งเราจะทำไง
ก็ตอนก็ตอนแรกหนูก็คิดจะทำตอนที่หนูคิดว่าถ้าหนูได้ลองแต่เผอิญหนูไม่ได้
อ่า
เออ
เพราะหนูได้มงใหญ่
อีกภาพหนึ่งที่ไวรัลก็คือภาพที่เราล้มเกิดอะไรขึ้นคะ
ใช่ อ๋อสะดุดลูกปัดไม่มีอะไร ไม่เจ็บ ทุกคนไม่ต้องห่วงล้มแล้วก็จับกบปกติค่ะ แต่ปาด้าก็คว้าขึ้นมาแต่ตอนนั้นก็ตีสำออยนิดนึงปาด้าทำไหวไหมไม่ไหว
แล้วแล้วตอน ตอน
อืม อืมเราก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สร้างประวัติศาสตร์กับภูเก็ตได้มงสองแล้วเป็นยังไงบ้างลูก
ก็ พลิกโฉมประวัติศาสตร์เอาจริงๆแค่ไม่ใช่แค่กับภูเก็ตหรอกแต่ว่ากับนางงามวงการนางงามละกัน เพราะว่าก็อะไรใหม่ๆค่ะ อืมก็จะอยู่ในตัวหลินแล้วก็นับจากวันนี้ก็จะได้เห็นนางงามคนนี้ปฏิบัติหน้าที่ในแบบฉบับของตัวเองนะคะ ก็บอกบอสไว้แล้วค่ะว่าเตรียมตัวรับมือให้ทันนะคะ
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างเล่าสิ
ยังบอกไม่ได้ค่ะนี่รอติดตามพร้อมกันดีกว่า เพราะถ้าบอกมันไม่เซอร์ไพรส์มาเซอร์ไพรส์ตั้งแต่เราเรามงละ เดี๋ยวมันจะต้องมีอะไรให้เซอร์ไพรส์ต่อเรื่อยๆค่ะ
อย่างพี่สังเกตอย่าง
เช่นกวาดรางวัลเป็นต้น
เมื่อวานได้นับไหมคะว่าสายสะพายที่เราได้ทั้งหมดกี่อันคะ
ไม่ได้นับเลยเพราะว่าเยอะเกิน เราเล่นค่ะยังยังยังไม่ได้นับเพราะว่าเอาจริงยังไม่ได้กลับไปดูตัวเองตอนตอนเดิน หมายถึงว่าภาพเต็มของแกรนทีวีเลยทางไลฟ์ไม่ว่าจะดูทุกคนด้วยยังไม่ได้ยังไม่ได้มีเวลาดูเลยพี่เปีย
อืม
ในฐานะที่เราแบบว่าเป็นรุ่นพี่เนาะเขาเรียกว่าคือเราเอง
ค่ะ ฮะเป็นรุ่นพี่แล้ว
ไม่หมายถึงว่าเราเราเป็นพี่ใหญ่อ่า
อ๋อโอเค
พี่ใหญ่
อ่าพี่ใหญ่
แล้วเราเองเราก็โดนดราม่าแต่ดราม่าเราเนี่ยมันไม่หนักเท่ากับน้อง
อืม
ที่เป็นทีม top five เราอันเนี้ยเราได้มีการคุยกับน้องหรือได้ถามความรู้สึกน้องยังไงบ้างไหมลูก
จริงๆแทบจะไม่ต้องถามความรู้สึกเลย เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันตลอด
อืม
มันเราเลขใกล้กันด้วยแหละ เวลาคนเลขใกล้กันก็เวลาทำอะไรซ้อมหรืออะไรกันก็จะอยู่ใกล้กัน แล้วก็ลินคุยกับน้องค่อนข้างบ่อยค่ะ แล้วก็ยังไม่ได้คุยส่วนตัว แต่เมื่อกี้บอสคุยไปแล้ว
อืม
แต่ว่าลินก็อยากจะฝากถึงทุกๆคนว่า น้องตัวน้องเองน้องก็ไม่ได้ผิดอะไร ไม่ว่าจะกับเรื่องดราม่าอะไรที่เกิดขึ้น เข้าใจแหละว่าอาจจะมีเรื่องหลายๆบีที่คนมองว่าไม่สมควร แต่ว่าสำหรับตัวหลินเอง ก็น้องเลือกที่จะมาประกวดแล้วทำไมถึงมาแบบว่าน้องจนบางทีว่าจนเกินงาม คนเราติกันได้ค่ะ แต่ว่าโอเค อย่างเรื่อง body เมื่อกี้บอสก็ได้พูดไว้ว่าโอเคหนูต้องลดนะ มันก็เป็นสิ่งที่โอเค คนคนหนึ่งจะทำได้ แต่ว่าถ้าในเรื่องอื่นๆหลินรู้สึกว่าต้องรอดูพัฒนาการของน้องแล้วหลินก็เชื่อว่าบอสมีเหตุผลมากพอว่าทำไมถึงเลือกน้องเข้าทีมค่ะ ทุกอย่างมีเหตุมีผล แล้วก็อย่างบอสก็จะเรียกทุกคนเข้ามาคุย ใครที่รู้สึกว่าเสียใจกับสิ่งที่ได้รับกับตำแหน่งที่ได้รับบอสก็จะอธิบายว่า ทุกๆอย่างมันไม่ต้องเสียใจค่ะ แล้วก็ไม่ต้องถามหาเหตุผลมากมาย รู้แค่ว่าตอนนี้เราอยู่ในทีม แล้วมันก็เป็นทีมเดียวกันต่อให้หลินจะเป็นคนที่มงใหญ่ สุดท้ายเราก็ต้องทำงานด้วยกันอยู่ดี ค่ะ เราโฟกัสแค่เรื่องทำงานดีกว่า เอางานเยอะๆ เอาสปอนเยอะๆดีกว่า
อืมวางแผนหาเงินให้บอสยังไงบ้างคะตอนนี้
เออ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอแยบเรื่องการทำขนตาเนาะเพราะมันเป็นเอกลักษณ์สุดๆกับเรื่อง
เออ
Dolly Eye แต่ว่าตอนนี้
<laughs> ที่ว่าตอริอาย
ตอนนี้เคลียร์งานเอ่อที่งานจ้างที่จะมาในอนาคตก่อน เพราะว่าก็มีเสนอมีติดต่อมานะคะ แล้วก็ขอบคุณสปอนยังไม่ได้เริ่มเลย
เออ
หลินมีคนถาม moment ที่เราได้เข้า top ห้าเราได้เข้าไปกอดร้องไห้กับน้องจาบเล่าให้ฟังได้ไหมคะตอนนั้นเราคุยอะไรกัน
คือที่ผ่านมาทุกคนก็จะมองว่าภูเก็ตชุมพรเป็นคู่แข่งกันอยู่แล้ว เพราะว่าภาคใต้เหมือนกัน แต่ว่านี่บอกชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วว่าต่อให้ใครคนใดคนหนึ่งจะมงอ่ะ ไม่ไม่เคยติดปัญหานั้นเลย เพราะว่าเอาจริงๆเหมือนเราเป็นแฟนคลับของกันและกันมากกว่าเชียร์เชียร์กันด้วยใจ ไม่เรื่อง on stage ตอนนั้นนะคือการแข่งขันกัน แต่ว่าตอนอยู่ด้วยกันนะคือก็เป็น เป็นคนที่สนิทกันมากจริง ๆ ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องมานั่งกดดันกันหลังจากที่ on stage หรือว่าออกไปทำงานอีก กลับห้องมาควรจะเป็นที่พักใจค่ะ แล้วก็moment ที่กอดคือดีใจมากๆ ตอนหลินได้บอสชอยหลินก็ดีใจมาก แค่นี้ว่าแบบเราได้เข้ามาอยู่ในตำแหน่งนี้ด้วยกันแล้วนะ
อืม
คิดไหมว่าบอสชอยจะทำให้เราถึงมงเพราะว่าก็เป็นตำนานเหมือนกัน
อย่างทาง
ตอนได้บอสชอยก็ใจตกวูบอยู่ เพราะว่าบอสบอกเองว่าปีนี้จะไม่เอาคนมงเป็นบอสชอยส์แต่สุดท้ายก็กี่ปีติดแล้วนะคะ
อุ้ย อุ้ย
สี่
สี่ปี
สี่ค่ะ
ก็ตามนั้นค่ะ
พี่ณวัฒน์พี่ณวัฒน์ตั้งค่าตัวเราไว้ว่าพรีเซนเตอร์หนึ่งปีสัญญาหนึ่งปีสองล้านห้าเราโอเคไหมคะ
พี่วัดบอกเหรอคะ
ใช่ค่ะ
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 บอกหมดแล้ว
ยังไม่ทราบ
บอกมาแล้วค่ะ
เอาจริงๆก็ใครจะจ้างรีบจ้างนะคะ
โอเค
เพราะว่าสองล้านห้าก็เดี๋ยวอาจจะเพิ่มขึ้นภายในเดือนสองเดือนก็ได้
เออ
น้ำมันไส้เนาะ แต่อย่าเพิ่งหมั่นไส้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวผลงานประจักษ์แน่
ลินมีอะไรอยากจะบอกพี่กระเทยที่เขาสาปเราว่าเราไม่ส่งมงไหม
ไม่มีแต่บอกนิดนึงละกันบอกว่า ตอนนี้เทศกาลมันเริ่มแล้วนะคะ กับการที่เราต้องไปแกรนด์อินเตอร์ต่อเนาะหลินว่าพี่กระเทยไทยเรารวมใจกันแล้วไปถล่มที่อื่นดีกว่า เพราะว่าเสียงหลินคนเดียวมันคงไม่พอ แล้วก็หลินเชื่อว่าฝีปากหลินกับฝีปากพี่กระเทยน่าจะอยู่ในระดับเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราอย่าให้ใครมาข่มบ้านเราดีกว่า
อุ้ยอาหลินวางไว้ตัวเอง
เราจะต่อสู้ไหมเราจะต่อสู้กับพี่กระเทยไหม
อยู่แล้วค่ะ ถ้าอยู่ในยุคฟันดาบก็มา
เออ เออ
หลินมองตัวเองที่ Miss Grand International ไว้อยู่ที่ตำแหน่งไหนแล้วก็วางแผนยังไงบ้างคะ
ตอนนี้คือหลินเหมือนยังไม่เห็นภาพ แต่ว่าปีที่แล้วเราก็ไปดูพี่อุ้มเนาะ ก็เชื่อว่าถ้าเราปล่อยตัวเองเป็นธรรมชาติ ปล่อยจอยหลายๆได้ทำทุกวันให้มันสนุกอะขั้นต่ำก็ต้องยืนสิบค่ะ
เอ
แล้วแล้วขั้นที่ไม่ต่ำค่ะ
ขั้นที่ไม่ต่ำก็หนึ่ง
มากสุด
เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ใครจะไปคิดอย่างวันนี้เราก็หนึ่งได้แล้ว อีกกี่เดือนเดือนตุลาเนาะเราก็อาจจะได้หนึ่งเหมือนกันก็ได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ
หลายคนถามเรื่องเตรียมตัวเรื่องภาษาอังกฤษหรือยังเพราะเห็นบาง
อ๋อต้องเตรียมอีกเหรอคะ
อุ๊ยไหนลองพูดกับ international fan
เออแบบ
Hi Inter fans, please support me when I'm in Myanmar. In Yangon ใช่ไหม In Yangon too. I will be doing my best for this round. Thailand will be the next Miss Grand International.
ดีกรีดีกรีธรรมศาสตร์อินเตอร์
ไม่ไม่ต้องฝึกไม่ต้อง
ธรรมศาสตร์อินเตอร์
ภาษาอังกฤษเป็นภาษาแรกนะคะตอนเกิด เดี๋ยวฝึกภาษาจีนเดี๋ยวฝึกภาษาจีนเพราะว่าบอกบอกไปแล้วว่าถ้าบอสให้หนูมงภายในหนึ่งเดือนหนูจะพูดภาษาจีนให้ได้ ซึ่งนั่นมันเป็นสิ่งที่หลินก็ต้องไปพัฒนาตัวเองนอกรอบเหนือจากการทำงานกับองค์กรด้วย
ทำไมเราถึงอยากเรียนภาษาจีนนะคะ
เป็นตลาดที่กว้างค่ะ แล้วก็เอาจริง ๆ เชื่อเลยว่าเนี่ยเรามีไผ่หลิวแล้วเนาะไผ่หลิวก็จะเป็นหนึ่งในตลาดจีนอีกคนหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าองค์กรทำงานคนเดียวไม่ได้ค่ะ ก็เนี่ยถ้าเราได้จีนอีกคนหนึ่งมันจะเป็นเหมือนแรงซับที่ผลักดันให้เวทีคนไทยเปิดตลาดมากขึ้น เพราะว่าเราออก product กันเรื่อยๆเลยสำหรับองค์กร Miss Grand เนาะก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเราขยายฐานลูกค้าได้เพิ่มมากขึ้นนอกเหนือจากประเทศไทยแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้าน น่าจะเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าบ้านเขาก็ประชากรเยอะเพิ่มพลังการสั่งซื้อได้ค่ะ
หลินแล้วเราจะหาเวลาว่างไปแก้บนยังไงเลียสนามบินที่เราบอกไว้
ไปไป เออ
อ๋อไปเลียพื้นใช่ไหมคะอย่าเรียกว่าแก้บนเป็นการท้าทายส่วนตัว
แล้วเราจะทำไหมอะ
ทำอยู่แล้วเราคนจริงทำจริง
เชิญ
ค่ะ
ไปวันไหนบอกด้วย
ได้ต้องเชิญสื่อด้วยเหรอ
ใช่
เชิญด้วยค่ะเดี๋ยวไป
ฉันอยากได้ moment นั้น
มาสักขีพยาน
เรียนสนามบิน
ก็เดี๋ยวถ่ายมาฝากก็ได้ ถ้าถ้าใครไม่สะดวกไปแต่ว่าถ้าใครว่างก็เชิญนะคะพี่พี่ๆเชิญมาดูหนูเลียพื้นที่สนามบินภูเก็ตสามรอบสามรอบ ไม่ใช่แค่แตะๆนะคะเลียแบบเลียจริงๆเลียแบบลิ้นตวัด
เรียนยังไงลูกเรียนยังไง
ยังไงอะ
ไม่ไม่กล้าทำ
เป็น
เดี๋ยวสั่งเดี๋ยวต่อนะเดี๋ยวเอาไปเป็นภาพ
เป็น
ตอนนี้ก็ติดเชิดนิดนึงก่อน เพราะว่ามงกุฎอยู่บนหัว เดี๋ยวตอนไลฟ์เองก็กลับไปบ้าๆบอๆเหมือนเดิม ก็ยังเป็นคนเดิมคนดีของพี่ๆนักข่าวทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณที่ทำสื่อดราม่าหรือว่าเรื่องราวอะไรจะเกิดไม่ไม่หลินจะบอกว่าคำว่าดราม่าไม่ว่ามันจะดีหรือว่ามันจะไม่ดีสุดท้ายแล้วหลินเชื่อว่าคนที่ได้แสงก็คือตัวหลินเอง ก็นั่นแหละค่ะ มีมาจนถึงวันนี้ได้ก็เพราะพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ
น่ารักมาก